สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อแม่มดได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น Clubhouse อยู่นะคะ แม่มดเปิดห้องใน Clubhouse ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ตามไปพบปะพูดคุย ตามไปดูดวงความรักกันได้นะคะแม่มดจะทิ้งช่องทางของการดูดวงส่วนตัว และลิงก์ของ Clubhouse ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายน ในช่วงปักหลังกันยายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะแม่มดใช้ไพ่ในการอ่านทั้งหมด 4 สำรับนะคะ ใช้ Everyday with Tarot เปิดในฝั่งของตัวคุณ Universal Fantasy Tarot เปิดในฝั่งเขาคนนั้น Love Message Oracle เพื่ออ่านข้อความรัก และ Romance Angel เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับความรักนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคน ทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ Nine of Swords ค่ะ Death ค่ะ Five of Wands นะคะ Six of Cups ค่ะ The Emperor นะคะ Page of Cup ค่ะ Page of Swords นะคะ Eight of Pentacles ค่ะ Knight of Swords นะคะ The Sun ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Nine of Swords นะคะ คุณมีเรื่องให้คิดมากนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกวิตกกังวลนะคะ ช่วงกลางคืนคุณนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าคิดเรื่องราวของเขาวนเวียนไปมาอยู่ในหัวตลอดเวลา ทำให้ตัวคุณนอนไม่หลับ ทำให้ตัวคุณพักผ่อนน้อยนะคะ คุณนอนน้อยเพราะกังวลเรื่องความรักนะคะ ถ้าคุณนอนหลับคุณก็มักจะฝันถึงเขานะคะ แล้วก็ปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ มี Death Five of Swords นะคะ Page of Swords แล้วก็ Knight of Swords นะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะถึงจุดจบจุดเปลี่ยนนะคะ อาจจะมาถึงจุดสิ้นสุดเพื่อให้ตัวคุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ เป็นคนที่มีอายุต่างจากตัวคุณนะคะ คุณและเขามีความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่คุณนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีกับคนรักนะคะ คุณอาจจะคิดถึงคนรักนะคะ อาจจะคิดถึงความรักครั้งเก่า คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีความสุขร่วมกันนะคะ มันมีปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มีความขัดแย้งกันนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็อยากจะพูดกับเขาแบบตรงไปตรงมา อยากจะเคลียร์ความรู้สึกนะคะ อยากจะบอกถึงสิ่งที่ตัวคุณต้องการให้กับเขา ให้เขาได้รับรู้นะคะ เหมือนกับว่าคุณอยากจะแสดงความรู้สึกออกไปแบบตรงไปตรงมา อยากที่จะพูดกับเขาแบบตรงไปตรงมานะคะ เพื่อที่จะทำให้ปัญหาที่มีในความสัมพันธ์นี้มันคลี่คลายนะคะ แต่ถ้าหากว่าปัญหานี้มันไม่สามารถคลี่คลายได้นะคะ คุณก็อาจจะขอยุติความสัมพันธ์นะคะ อาจจะขอจบกันด้วยดี อาจจะขอเลิกกันด้วยดี ก่อนที่จะเลิกกันก็คือจะมีการเคลียร์ความรู้สึกกันก่อนนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แม่มดมองว่า คุณ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้ากันได้กับตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มพลังงานความรักดีๆให้กับตัวคุณนะคะ เข้ามาเพิ่มเติมความสดใสร่าเริง เข้ามาทำให้ตัวคุณมีความสุข แล้วก็มีชีวิตชีวาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีเมษนะคะ มีอายุมากกว่าคุณ 10 ปีขึ้นไป หรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ เขาเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่นะคะ มีการศึกษาสูง มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ แสดงความรู้สึกกับตัวคุณแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับตัวคุณนะคะ หรือเขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม เป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เชื่อในความคิดของตัวเองนะคะ เป็นคนที่แสดงความรู้สึกกับตัวคุณแบบชัดเจนและเปิดเผยนะคะ ทีนี้ความรู้สึกที่คุณมีให้กับตัวเขานะคะ คุณเป็นคนที่สม่ำเสมอนะคะ เคยดูแลใส่ใจเขายังไงนะคะ เวลาผ่านไปนานแค่ไหน คุณก็ยังคงปฏิบัติกับตัวเขาเหมือนเดิมนะคะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจดูแลเขาด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุน คุณอาจจะพบกับจุดจบ จุดสิ้นสุดในความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่คุณย้อนคิดไปถึงความทรงจำครั้งเก่าที่เคยมีร่วมกันกับเขานะคะ คิดมาก เครียดมาก นอนไม่หลับ แล้วก็เป็นกังวลนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Universal Fantasy Tarot เพื่ออ่านในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ The High Priestess ค่ะ Ace of Cups นะคะ Three of Cups ค่ะ Eight of Pentacles เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Two of Cups ค่ะ The Emperor เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Seven of Cups ค่ะ Four of Pentacles นะคะ Five of Cups ค่ะ Two of Pentacles นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีมิถุนนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้ The High Priestess นะคะ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์ลึกลับซับซ้อนค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะหวงความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ก็เป็นได้นะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ นั่นหมายความว่าตัวเขาจะมีดวงที่มีภรรยามากกว่า1คนนะคะ ถ้าตัวเขาเป็นฝ่ายหญิงนะคะ นั่นหมายความว่าเขามีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ ตัวเขาเองติดความสัมพันธ์หลักแล้วก็ติดคอมมิตเมนต์อยู่แล้วนะคะแล้วก็เกิดความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณนะคะอยากที่จะนำความรักและความรู้สึกดีๆมามอบให้กับคุณนะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้ากันได้กับตัวเขาเป็นอย่างดีนะคะเป็นคนที่สามารถรับส่งอารมณ์และสื่อสารความรู้สึกถึงกันได้นะคะแค่เพียงเขามองตาคุณนะคะคุณก็รับรู้ได้ถึงความหมายที่ตัวเขาส่งมาถึงคุณนะคะแล้วก็เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอนะคะเคยดูแลเคยใส่ใจเขายังไงนะคะคุณก็ยังปฏิบัติกับเขาแบบนั้นตลอดมานะคะแล้วก็ปัญหาในความสัมพันธ์ที่แม่มดมองเห็นนะคะก็คือเหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะที่เขาได้เคยทำผิดพลาดไปกับคุณนะคะเขารู้สึกเสียใจอยากที่จะกลับไปแก้ไขเรื่องราวเก่าๆอยากที่จะกลับไปแก้ไขความผิดพลาดนั้นนะคะเขา รู้สึกลังเลนะคะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกมันไม่มั่นคงต่อกันนะคะเขารู้สึกหึงหวงคุณนะคะรู้สึกอยากให้คุณใส่ใจและสนใจแค่ตัวเขาในขณะที่ตัวเขาก็เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ แล้วก็เขาคนนั้นของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีเมษนะคะอย่างที่แม่มดอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะเขาเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ10ปีขึ้นไปนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะคะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความจริงจังแล้วก็จริงใจกับตัวคุณนะคะความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีมิถุนนะคะแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message Oracle นะคะเพื่ออ่านข้อความรักที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะอย่างละ5ใบนะคะ แม่มดจะเปิดในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะทีนี้มีไพ่สไลด์ลงมาทั้งหมด3ใบนะคะ แม่มดจะใช้เป็นไพ่ในฝั่งของตัวคุณนะคะ Within you I will remain and always will be ภายในตัวคุณฉันจะยังคงอยู่และจะอยู่เสมอไปไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณคิดว่าถ้าคุณห่างจากเขาไปแล้วนะคะแต่ความทรงจำที่เขามีกับคุณจะยังอยู่กับตัวเขาตลอดไปนะคะ It's not what it seems มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะ I can love anyone else the way I love you ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณ I really want to connect you but I think I should not. ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น และใบสุดท้ายนะคะ No one know how much I cried that day. ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหน ทีนี้แม่มดจะเปิดในฝั่งของเขานะคะ 5 ใบเช่นกันนะคะ The saddest thing I ever done is walking away while still loving you. สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการเดินจากไปทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่ ประโยคบอกรักมาในใบแรกเลยนะคะ Right now I'm not the same person you used to know. ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว I'm watching you from afar. ฉันกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ Every time my phone ring I hope it's you. ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดัง ฉันหวังว่าจะเป็นคุณ และใบสุดท้ายนะคะ I'm sorry that I cannot keep my promise. ฉันเสียใจที่ฉันรักษาสัญญาไว้ไม่ได้ 5 ข้อความนะคะ ที่เขาอยากบอกกับตัวคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ Unrequited Love ค่ะ ความรักที่เป็นรักข้างเดียวนะคะ มีเคมีที่ดึงดูดกันไม่มากพอ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้นะคะ Wedding ค่ะ คุณจะสามารถมีสถานะที่ชัดเจนนะคะ จะสามารถมีคอมมิตเมนต์กับเขาคนนั้นได้นะคะ Stay optimistic about your love life ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณมีทัศนคติในด้านบวกเกี่ยวกับความรักนะคะ จักรวาลจะนำความรักและคนรักที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ Past life relationship ค่ะ เขาคือคนเก่านะคะ คือคู่แท้ในอดีตชาติของตัวคุณนะคะ Separation ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการพลัดพราก อาจจะมีการแยกจากกันชั่วคราวนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานที่ดี เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แม่มดอยากให้คุณเอาเรื่องราวทั้งหมดนี้ทิ้งไปนะคะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ